วิธีการใช้ Fibonacci อาร์ แอล สาม เพื่อเทรดกับ Pro Gold Trader ในรูปแบบของ Trend Following โครงสร้างของ Fibonacci เมื่อเป็น Set Buy ศูนย์จะอยู่ข้างบน หนึ่ง จะอยู่ข้างล่าง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ชั้นที่หนึ่ง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ชั้นที่สอง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ชั้นที่สาม Setup ของ Fibonacci ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็จะมี ศูนย์ สี่สิบห้า ห้าสิบแปด หกสิบเก้า นอกจากนั้นลบให้หมดนะครับ รูปแบบการใช้นะครับ ถ้าตลาดจะเป็นสีแดง วิธีการใช้ก็แค่ดึง Fibonacci จากข้างบนลงล่าง ถ้าเป็น set sell นะครับ ถ้าแกนกลางเป็นสีแดง เราจะเล่น sell อย่างเดียวนะครับ ในความหมายว่าเมื่อเราจับบนลงล่าง เราจะเห็นว่าตำแหน่งแรกคือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตำแหน่งเข้า sell ไม้แรก ในความหมายเดียวกันนะครับ สมมุติว่าตรงนี้สูงสุด ตรงนี้ต่ำสุด เราก็แค่ลากลงมาปุ๊บ ลากตลาด ลากตลาดลงมานะครับ ลากกราฟลงมานะครับ อย่างนั้นปัจจุบันเนี่ยนะฮะ สำหรับทองเนี่ยมันยังไม่เวียงกลับ ถ้ามันเวียงกลับนะครับ เวียงกลับนะครับ อยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ถึงจะ sell ได้นะครับ ก็คือสิ่งที่เป็นแนวรับที่มาสลับเป็นต้านนะครับ อย่างนั้นการใช้ Fibonacci เนี่ยมันคือการอ่านรับต้านโดยอัตโนมัตินะฮะ เราจะเห็นว่าราคาแรกที่เราควรขายเนี่ยคือตอนที่มันขึ้นไปเจอพื้นที่สีแดงนะครับ แล้วและอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งของของอะไรครับ ของ Fibonacci นะครับ อย่างนั้นการเล่น Fibonacci นะครับ ถ้ามันขึ้นไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วไม่ทำ high เกิดแท่งสีแดงก็สามารถ sell ได้เลย ถ้าขึ้นไปถึงตำแหน่งนะครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่ทำ high เกิดแท่งสีแดงก็ขายได้เลยนะครับ ในกรณีศึกษาเหมือนกันครับ เรามาดูในรูปแบบของขาขึ้นหรือว่าสีเขียวดีกว่านะครับ อย่างนั้นถ้าเราเห็นว่าแกนกลางของหนึ่งนาทีเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ สิ่งที่เราทำได้คือจับตามสุดที่เรามองเห็นดึงไปสูงสุดที่เรามองเห็นนะครับ เมื่อไหร่ที่ตลาดลงมาอยู่ที่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมีแท่งสีเขียวสามารถซื้อได้เลยนะครับ เราจะเห็นว่าลงมา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีแท่งสีเขียวนะครับ ลงมาที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เริ่มมีแท่งสีเขียวเกิดขึ้น เท่ากับเราสามารถ buy ได้ครับ หนึ่งไม้นะครับ พอ buy เสร็จนะครับ ตลาดขึ้นไปนะครับ มีแท่งสีแดงก็สามารถปิดได้เลยอยู่ที่ตรงนี้นะครับ หลักการพื้นฐานของการใช้นะครับ สมมุติว่าเราดึง Fibonacci มานะครับ จับตามขึ้นสูงคือโครงสร้างการ buy นะครับ ตลาดจะลงมาจากบนลงล่างนะครับ เมื่อลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดจะไปต่อนะครับ เมื่อลงนะครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตลาดจะไม่ทำ high นะครับ เมื่อลง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดจะมาแค่เลเวลที่หนึ่งนะครับ นี่คือหลักการนะครับ ในรูปแบบเดียวกันครับ เป็นหลักการ sell ครับ จับบนลงล่างนะครับ นะฮะ เลขศูนย์ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ ตลาดจะขึ้นไปจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ ถ้าขึ้นมา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดจะลงลึกนะครับ ถ้าขึ้นมา ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตลาดจะลงไม่ทำ low นะครับ ถ้าขึ้นมา หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดจะกลับมาแค่เลเวลที่หนึ่ง หรือว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ เรามาดูกรณีศึกษาตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเราใช้ฟิโบนัชชีในการเปิดไม้เพิ่มเติมในการเข้านะครับ สมมติว่าเริ่มจากตรงนี้เลยกันวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ เราลบออกให้หมดนะครับ ดึงฟิโบนัชชีสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตานะครับ ตรงนี้ต่ำกับสูงนะครับ เราใช้ฟิโบนัชชีได้เลยจับต่ำขึ้นสูงนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราอยู่ที่ที่ตรงไหนครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราอยู่ที่อยู่ที่ตรงไหนครับ เลเวลที่หนึ่งนะครับ แล้วแกนกลางด้วยนะครับ อย่างนั้นถ้ามันลงมาย่ำสองครั้งไม่สามารถหลุดแกนกลาง หมายความว่าไงครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่หลุดนะครับ ตลาดก็จะไปต่อแรงนะครับ สามารถถือต่อได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าเราดึงตามขึ้นสูงมาแล้วนะครับ เป็นโครงสร้างการบายนะครับ ตลาดลงมาถึงตำแหน่งที่สาม หมายความว่าไงครับ ตลาดจะกลับไปได้แค่ตำแหน่งที่หนึ่ง แล้วยังไงครับ แล้วก็ลงต่อ เห็นไหมครับ อย่างนั้นการที่เราจะรู้ว่าสัญญาณว่าตลาดจะลงต่อหรือไม่ สามารถเช็คได้จากฟิโบนัชชีนะครับโอเคครับ มาถึงตรงนี้สิ่งที่เราวัดก็คือจากบนลงล่างนะครับ จากบนลงล่างนะครับ เพื่อหาตำแหน่งการซื้อนะครับ จับถ้ามันลงมาต่อไม่ขึ้นเลยนะครับ แสดงว่าตลาดลงแรงนะครับ ดึงมาต่ออีกนะครับ ตอนนี้สิ่งสิ่งที่เราเห็นคือตลาดลงต่ออีกละ ไม่ยอมขึ้นเลย ดึงมาลงอีกครับ เราจะเห็นว่าตำแหน่งที่เราสามารถซื้อได้แทบจะไม่มีเลยนะครับ ดึงมาลงมาอีกครับ อ่า ดึงลากมาเรื่อยๆนะครับ อย่างนั้นพอตลาดไม่ลงเลยนะครับ ไม่มีตำแหน่งให้เราขายเลยนะครับ สิ่งที่เราทำได้คือนะครับ เมื่อเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ เราก็เล่น เล่นอะไรครับ เล่นโครงสร้างบาย จับตามขึ้นสูงครับ จับตามขึ้นสูงนะครับ ลากมานะครับ อย่างนั้นพอตลาดไม่ลงนะครับ สิ่งที่เราทำได้คือจับต่ำที่สุดนะครับ ที่เราเห็นในหน้าจอไปสูงที่สุดนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อย่างนั้นพอตลาดลงมาถึงตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ย เราทำการซื้อใช่ไหมครับ ทำการซื้อตรงนี้ครับ ตรงนี้ทำการซื้อ ซื้อเพิ่มเติม สมมุติว่าว่าเราซื้อแกนกลางแล้ว มันยังลงต่อนะครับ สิ่งที่เราจะซื้อเพิ่มเติมคือซื้อตำแหน่งที่หนึ่ง ซื้อเสร็จดีดกลับ ดีดกลับ แล้วก็ดีดลงต่อนะครับ สิ่งที่เรามองเห็นคืออะไรครับ ตลาดเนี่ยลงมาถึงตำแหน่งที่สาม หมายความว่าตลาดเนี่ยจะลงลึกอีกนะครับ หมายความว่าตลาดเนี่ยจะลงอีกลึกอีก พอตลาดเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ พอตลาดเปลี่ยนเป็นสีแดงเราจับบนลงล่างครับ จับบนลงล่างนะครับ เราจะเห็นว่าพื้นที่ขายไม้แรกอยู่ที่ประมาณประมาณเท่าไหร่ครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แตะ สี่สิบห้า แตะ แตะเท่าไหร่ครับ แตะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตลาดก็เปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็ดันขึ้นต่อ ส่วนตรงนี้ถ้าเราจะเล่นแบบนี้ เราเล่นแบบไม่ดู สิบห้า นาทีเลย เราสามารถโดนติดลบได้นะครับ สามารถโดนติดลบได้ วิธีการเล่นนะครับ ก็คือถ้าเราเล่นสวนเทรนในในโครงสร้างแบบนี้นะครับ เมื่อมันติดนะฮะ เมื่อ เมื่อตลาดขึ้นมาเนี่ย เมื่อตลาดขึ้นมาเราทำการขายหนึ่งไม้นะครับ แล้วถ้ามันไม่ลงขายไม้ที่สองนะครับ แล้วถ้ามันยังไม่ลงอีก ต่อมาตลาดเปลี่ยนเป็นสีเขียวตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้ cut loss เลยนะครับ เพราะว่า สิบห้า นาทีขึ้นอยู่ เมื่อ สิบห้า นาทีขึ้นอยู่ ตลาดจะขึ้นแรงนะครับ สิ่งที่เราทำได้คือยอมเสียจำนวนที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ สองไม้ตรงนี้นะครับ แล้วเราจับฟิโบนัชชีตามขึ้นสูงนะครับ จับต่ำขึ้นสูงเนาะ เราจะเห็นว่าไม้แรกนะครับที่เราเสียเนี่ยที่เราเปิดสวนตลาดเนี่ยนะฮะเราก็โยกทั้งหมดนะครับขึ้นมาที่ตรงนี้ ที่มาตรงนี้นะฮะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างนั้นเมื่อตลาดลงมาไม่หลุดแกนกลางและลงมาถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นอะไรครับเราจะเห็นอะไร เราจะเห็นแบบตลาดแทบจะแตะแค่ปลายไส้ครับแตะแค่ปลายไส้นะครับแล้วก็ดีดขึ้นต่อเลยเมื่อตลาดลงมาถึงแตะปลายไส้แล้วมีแท่งสีเขียวเกิดขึ้นนะครับหมายความว่าตลาดไม่มีวอลุ่มขายเลยตลาดจะไปต่อ สิ่งที่เราติดลบเนี่ยเราก็แค่โยกขึ้นมาข้างบนนะครับก็เรียบร้อยครับก็สามารถทำกำไรจากจำนวนที่เราติดลบนะฮะขึ้นไปได้เลยนะครับแล้วก็ตลาดก็ดันขึ้นไปเรื่อยๆครับ การใช้ฟิโบนัชชีนะครับไม่ได้สำหรับใช้แค่หนึ่งนาทีนะครับสามารถใช้เสริมเสริมในส่วนของเรื่องอื่นนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับสูงสุดกับต่ำสุดเราแค่จับ สูงสุดกับต่ำสุดมานะครับเราจะเห็นว่าเมื่อราคาดีดขึ้นนะครับแตะที่หนึ่ง แตะที่สองไม่แตะที่สามแสดงว่าตลาดตอนนั้นอ่ะมันหมดแรงนะครับถ้าเราจะเล่นสวนตอนนี้นะตอนนี้ เอ็ม สิบห้า นาทีเป็นขาขึ้นแต่เรากำลังพยายามหาจุดสวนนะครับปกติเนี่ยเราจะสวนตอนไหนครับตอนแกนกลางนะฮะเราอาจจะโดนติดลบ สมมติว่าเราเราสวนติดลบแล้วเราต้องการแก้นะครับเปิดตามฟิโบนัชชีได้เลยนะครับเปิดตามฟิโบนัชชีแล้วก็รีบปิดรีบเคลียร์ซะนะครับเพราะว่าฟิโบนัชชีจับบนลงล่างนะครับสามารถจับตำแหน่งได้ชัดเจนนะครับสมมติว่าเราอยากซื้อนะครับ จับข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับเราจะเห็นว่านี่คือตำแหน่งควรซื้อตำแหน่งควรซื้อทำไมการจับ buy มันถึงจะเปิดได้ดีกว่าเพราะว่าสิบห้านาทีเป็นขาขึ้นนะครับสิบห้านาทีเป็นขาขึ้นทำให้ตลาดนี้ยังไปต่ออีก โอเคครับในส่วนของฟิโบนัชชีนะครับ ต้องใช้ตามแกนกลางเหมือนเดิมนะครับสมมุติว่าเราไปดูสิบห้านาที นะครับโครงสร้างของฟิโบนัชชีเนี่ยมันเป็นโครงสร้างของการอ่านราคาควรนะครับสมมุติว่าตรงนี้เราไม่รู้หรอก แกนกลางเปลี่ยนเป็นสีแดงสิ่งที่เราทำได้คืออะไรครับ เราจับสูงสุดมาต่ำสุดนะครับเพื่อหาตำแหน่งควรควรขายนะครับนะฮะอย่างนั้นตลาดจะขึ้นมาแค่ตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สองนะครับสิ่งที่เราเห็นคือราคาขึ้นแทบจะไม่มีนะครับทำให้ตลาดเนี่ยเวียงลงนะครับอย่างนั้นเราสามารถกำหนดพื้นที่นะครับควรที่จะเฝ้าระวังการขายให้ได้นะครับอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะพื้นที่ควรเฝ้าระวังการขายนะครับอย่างนั้นเราไปดูหนึ่งนาทีนะครับถ้าสิ่งที่เราคาดการณ์เมื่อกี้นะครับเกิดขึ้นนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมถึงแม้หนึ่งนาทีตรงเนี้ย จะเกิดเป็นสีเขียวจริงนะครับแต่ไม่สามารถซื้อตามแกนกลางได้เพราะว่าสิบห้านาทีแดงอยู่แล้วสิบห้านาทีนะครับอยู่ในพื้นที่เสี่ยงของฟิโบนัชชีที่จะตบกลับนะครับ จะทำให้เมื่อเราซื้อตามแกนกลางตรงเนี้ยนะฮะซื้อตามแกนกลางตรงเนี้ยซื้อแล้วมันไม่ขึ้นเห็นไหมซื้อแล้วมันไม่ขึ้นซื้อแล้วมันไหลลงต่อนะครับอย่างนั้นการที่เราสวน เอ็ม สิบห้า เนี่ยการที่เราจะซื้อได้เนี่ยต้องซื้อตามไม้ข้างล่างสุด การถามไม้ข้างล่างสุดทำไมเราถึงซื้อได้นะครับลองจับฟิโบนัชชีตามขึ้นสูงดู ตามขึ้นสูงนะครับมันบอกว่ายังไม่ถึงตำแหน่งควรซื้อนะครับตำแหน่งควรซื้อจริงๆนะครับอยู่ที่ตรงนี้ไม้แรกอยู่ตรงนี้ นะครับไม้สองอยู่ตรงนี้นะฮะคำถามคือหนึ่งนาทีเนี่ยมันบอกว่าควรซื้อจากนี้มาเนี่ยเออควรซื้อนะครับเห็นไหม การใช้ฟิโบนัชชีในการอ่านสภาพตลาดจะสามารถรู้ตำแหน่งที่ดีกว่านะครับอย่างนั้นเราไปดู เอ็ม สิบห้า เอ็ม สิบห้า บอกว่าตรงนี้จะลงนะครับหนึ่งนาทีดีดลงต่อนะครับคำถามคือเมื่อหนึ่งนาทีดีดลงต่อแล้วมันดีดกลับนะครับเราสามารถใช้ฟิโบนัชชีได้ไหมนะครับจับศูนย์ จับหนึ่งไปข้างบนนะครับสูงสุดจับศูนย์ลงมาข้างล่างนะครับเราจะรู้ตำแหน่งขายคือตำแหน่งนี้ นี่คือตำแหน่งควรขายของของอะไรครับของหนึ่งนาทีนะครับเมื่อตลาดดีดขึ้นมา ตลาดดีดขึ้นมาเจอตำแหน่งนี้ก็โดนตบลงตลาดดีดขึ้นมาเจอตำแหน่งพวกนี้ก็โดนตบลงนะครับพอมาถึงตรงนี้เราเห็นอะไรครับ เราเห็นว่านะครับหนึ่งนาทีเนี่ยมันถึงตำแหน่งที่สาม เลเวลสามแสดงว่าทองเนี่ยนะฮะจะไม่ลง นะฮะลงก็ลงไม่เยอะเดี๋ยวก็ดีดขึ้นนะครับเห็นไหมลงก็ลงไม่เยอะเดี๋ยวก็ดีดขึ้นดีดขึ้นแล้วก็ดีดขึ้นอีกทำไมครับเพราะครั้งหนึ่งนะครับทองเคยมาถึงตำแหน่งที่สามนะครับท้าทาย หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทองยังขึ้นต่ออย่างนั้นการใช้ฟิโบนัชชีเนี่ยมันคือการอ่านอนาคตนะฮะความน่าจะเป็นนะครับสมมุติว่าปัจจุบันนี้แกนกลางสีแดง สิ่งที่เราทำได้คือจับบนลงล่างนะครับจับบนลงล่างเพื่อหาตำแหน่งขายที่แม่นยำที่สุดนะครับเราอาจจะขายตามแกนกลางหนึ่งไม้เพื่อเทสนะครับหรือรอให้ขายตามฟิโบนัชชีได้เลยก็แม่นยำเหมือนเดิมนะครับ ไปดู เอ็ม สิบห้า นาทีครับว่าปัจจุบัน เอ็ม สิบห้า นาทีเป็นยังไงครับ เอ็ม สิบห้า นาทีเป็นสีอะไรครับ เป็นสีเขียวนะครับเราสามารถดึงกราฟตรงนี้ได้เลยนะครับตามขึ้นสูงนะครับ จะรู้ว่า เอ็ม สิบห้า นาทีเข้าสู่ตำแหน่งการซื้อแล้วนะฮะเข้าสู่ตำแหน่งการซื้อแล้วนะฮะอ่าเข้าสู่ตำแหน่งการซื้อแล้ว นะครับอย่างนั้นในหนึ่งนาทีเนี่ยมันกำลังทำอะไรอยู่นะครับอย่างนั้นพอมันเข้าสู่ตำแหน่งการซื้อของสิบห้านาทีนะครับหนึ่งนาทีลงมาถึงพื้นที่การซื้อและก็จบแท่งด้วยเป็นแท่งสีสีอะไรครับสีเขียวนะครับทำให้ตลาดดีดดีดขึ้นดีดขึ้นเจอแกนกลางแล้วก็แค่ปิดกำไรก็แค่นั้นครับนะฮะ ถามว่าเราสมควรซื้อไหมนะครับการใช้หรือการวัดใน เอ็ม สิบห้า นาทีเพื่อรู้จังหวะราคา นะครับสมมุติว่าก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้นนะครับก่อนหน้านี้นี่ฮะตรงเนี้ยนะฮะก่อนหน้านี้ที่เกิดขึ้น เราแค่เห็นภาพนี้นะครับสมมุติว่าเราไม่รู้จักฟิโบนัชชีเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนมันควรซื้อตลาดจะย่อมาถึงตรงไหน ถ้าเราใช้ฟิโบนัชชีจับจุดต่ำที่สุดไปสูงที่สุดนะครับเราจะเห็นว่านี่คือพื้นที่ควรซื้อนะครับ นี่คือพื้นที่ควรซื้อนะครับอ่านี่คือพื้นที่ควรซื้อนะพื้นที่เนี้ยควรซื้อนะครับและเราค่อยไปดูหนึ่งนาทีอีกทีหนึ่งนาทีอีกทีนึงว่าควรซื้อตรงไหนนะครับในส่วนของฟิโบนัชชียืนยันเพิ่มเติมว่าจะซื้อตรงไหนกันแน่นะครับก็ใช้ฟิโบนัชชีแฟนนะครับจับตาม ขึ้น high ที่สุดของปัจจุบันนะครับ ก็จะรู้ว่าพื้นที่ควรซื้อตรงไหนกันแน่นะครับ ก็สามารถจะจับตามไป high ที่สุดตรงนี้นะครับอ่า อย่างนั้นตัวฟิโบนัชชีตัวนี้นะครับ ตัวฟิโบนัชชีตัวนี้นะครับ มันสามารถบอกได้เลยว่าโอเคนะครับ ตำแหน่งที่ควรซื้อจริงๆ ไม่ใช่เส้นนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะฮะ จากตรงนี้มา มาถึงตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ควรซื้อจริงๆ เห็นไหม เป็นตำแหน่งที่ควรซื้อจริงๆ คือแม่นยำได้ดีมากนะครับ อย่างนั้นตลาดเนี่ยมันลงมาถึงตำแหน่งที่สอง แต่ไม่ถึงตำแหน่งที่สาม หมายความว่าตลาดนี้จะไปอีกรอบแต่ไม่ทำ high เห็นไหม ตลาดสามารถกลับไปอีกรอบแต่ไม่ทำ high นี่คือเหตุผลการใช้ฟิโบนัชชีในการเช็คตลาดก่อนว่าสภาพตลาดเป็นยังไง เราสามารถกล้าที่จะเล่น sell ได้เลยครับ ถ้าเราใช้ฟิโบนัชชี เพราะว่าเรารู้ว่าตลาดไม่ทำ high แน่ๆนะครับ แต่ถ้าตลาดนี้ลงมาแค่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าตลาดนี้ทำ high ได้นะครับ คำถามต่อไปคือสามารถใช้ในสี่ชั่วโมงได้ไหมครับ ไปดูสี่ชั่วโมงได้เลยครับนะฮะ แล้วก็ใช้หลักการฟิโบนัชชีนะครับ สี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก่อนที่มันจะขึ้นสุดซอยนะครับ ดอยสุดขั้วนะครับ แบบนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเราดูจากภาพสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตานะครับ จับตามขึ้นสูงของฟิโบนัชชีนะครับ เราจะเห็นอะไรครับ เราเห็นว่าราคาลงมาเกือบไม่ถึงตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ เกือบไม่ถึงตำแหน่งที่หนึ่ง หมายความว่าไงครับ volume ซื้อเยอะมากนะครับ volume ซื้อเยอะมาก ทำให้ทองคำเนี่ยยังขึ้นต่อ อย่างนั้นการใช้พื้นฐานของฟิโบนัชชีเนี่ยวัดระดับซื้อหรือขายในตลาดเพื่อเช็คสภาพตลาดต่อนะครับ อย่างนั้นพอเราวัดตรงนี้นะครับ สมมุติว่าสีเขียวนะ แต่เราอยากวัด sell จับบนลงล่างนะครับ เราเห็นอะไรครับ แตะตำแหน่งที่สาม กลับมาเกือบไม่ถึงตำแหน่งที่หนึ่งแล้วไปต่อ เพราะ volume ซื้อมันเยอะนะครับ อย่างนั้นการใช้ตรงเนี้ย การการใช้ฟิโบนัชชีเนี่ยสำคัญนะครับ สมมติตรงนี้ เราไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ถ้าเราจับตามขึ้นสูง เราเห็นว่าราคาเกือบลงมาถึงตำแหน่งที่สอง แสดงว่ามันไม่ทำ high ลงมาถึงตำแหน่งที่สาม แสดงว่ามันจะลงต่อ เห็นไหม มันจะลงต่อ มันจะลงมาตำแหน่งที่สาม แล้วมันดีดกลับ มาเกือบไม่ถึงตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ แล้วมันจะลงต่อเลย อย่างนั้นถ้าเราจับบนลงล่างนะครับ จับบนลงล่างเราจะเห็นอะไรครับ เห็นตำแหน่งขายคือตำแหน่งนี้ ตำแหน่งแก้ไม้ เห็นไหม ขึ้นมาเจอตำแหน่งที่หนึ่ง เจออะไรครับ ขึ้นมาเจอตำแหน่งที่หนึ่งเลยเจออะไรครับ ขึ้นมาเจอตำแหน่งที่หนึ่ง และตลาดก็ดีดลงเลย เพราะว่า volume ซื้อมันแทบจะไม่มีเลยนะครับ อย่างนั้นการใช้หลักการฟิโบนัชชีเข้ามาร่วมในการ วิเคราะห์ตลาดเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากครับ จับตามขึ้นสูงนะครับ จับตามขึ้นสูงเมื่อตลาดลงมาถึงตำแหน่งที่สาม แสดงว่าตลาดลงต่อ นี่คือบอกว่าตลาดลงต่อนะครับ เห็นไหม ตลาดจะลงต่อเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าเราจับสูงลงต่ำนะครับ ถ้ามันขึ้นไปถึงตำแหน่งที่หนึ่ง เห็นไหม แสดงว่ามันยังไม่ขึ้นนะ มันจะลงต่อ แต่ถ้าเราดึงมาอย่างนี้นะครับ และตลาดขึ้นมาถึงตำแหน่งที่สาม แสดงว่าตลาดกำลังจะบุกขึ้นนะครับ บุกขึ้นนะ บุกขึ้นต่อ เห็นไหมนะฮะ และแกนกลางก็เปลี่ยนตามนะครับ อันนี้คือการใช้ฟิโบนัชชีเพื่อเสริมการเข้าออเดอร์ได้แม่นยำขึ้นนะครับ คำถามล่าสุดคือเมื่อปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เราควรดูคือยังไง เราก็แค่จับตามขึ้นสูงนะครับ เราจะเห็นว่าถ้าทองยังไม่สามารถทำ high ได้ มาทำ high ได้นะ แล้วเจอ breakout เกิดขึ้นก่อนนะครับ เจอ breakout เกิดขึ้นก่อน แบบนี้ก่อนเนี่ย ตำแหน่งไหนที่เป็นตำแหน่งรับครับ คือตำแหน่งนี้ นี่คือตำแหน่งรับของทอง เห็นไหม นี่คือตำแหน่งรับของทอง นะครับ เส้นทองก็อาจจะเลื่อนมาเป็นอย่างนี้ได้นะครับ อาจจะเลื่อนมาเป็นอย่างนี้ได้ ตรงนี้ได้นะครับ อย่างนั้นเราก็แค่ไปดู สิบห้า นาทีเพิ่มเติม สิบห้า นาทีเพิ่มเติมตรงนั้นบอกว่าตรงไหน ก็คือตรงนี้นะครับ อย่างนั้นทองเนี่ยสามารถลงมานะครับ ขย่ำครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะปรับเทรนเป็นสีอะไรครับ สีแดงแล้วก็ลงต่อ ลงมาถึงตรงนี้เพื่อเช็คอีกทีนึงว่ามันจะลงไหมนะครับ ถ้าลงไม่ได้มันก็จะกลับตัวขึ้นนะครับ อย่างนั้นการใช้ Fibonacci เนี่ยคือการอ่านระดับค่าของ นะฮะสภาพตลาดนะครับอ่าประมาณนี้นะครับในการอ่านระดับค่าของสภาพตลาด เมื่อเราเข้าไปดูลึกๆจริงๆนะครับนะฮะลึกๆจริงๆตรงนี้ นะครับ สมมุติว่าเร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 าจับแค่ปัจจุบันดูนะตามขึ้นสูงนะครับ เราจะเห็นอะไรครับ เราจะเห็นว่าราคาลงมาลึกแล้วนะฮะแสดงว่าทองจะไม่ทำไฮแล้วลงมาถึงตำแหน่งที่สอง ช่วงนี้ทองจะไม่ทำไฮทองจะไม่สามารถทำไฮได้ ถ้าเราไปดูหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาทีนะฮะไปดูหนึ่งนาทีเห็นไหม ทองจะไม่ทำไฮแล้วมันลงมาลึกแล้วอย่างนั้นเราจับ สูงลงต่ำ สิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับนี่คือตำแหน่งการขายที่ดีนะครับไม่ใช่แกนกลางนะเพราะหนึ่งนาทียังเป็น ขาขึ้นอยู่นะครับอย่างนั้นเมื่อตลาดดีดขึ้นนะครับเจอ เลเวลหนึ่งแล้วก็ sell ได้หนึ่งไม้นะครับถ้ามันขึ้นไม่ถึงเลเวลสามแสดงว่ามันหมดแรงแล้ว ถ้าขึ้นแค่เลเวลที่หนึ่งมันจะลงแรงนะครับลงแรงอีกทีนึงก็ต้องมาดูว่าลงถึงเลเวลสามไหมถ้าลงถึงเลเวลสามของสิบห้านาทีทองเนี่ยจะดีดขึ้นไปเล็กน้อยนะครับไปที่เลเวลหนึ่งประมาณนี้แล้วก็ขย้ำลงต่อนะครับทำให้ทองเปลี่ยนเป็นขาลงได้นะครับฟิโบนัชชีเนี่ยเป็นตัวอ่านอนาคตได้อย่างดีเลยนะครับ อันนี้สำหรับใครที่ดูแล้วเข้าใจนะครับไม่เหมาะสมสำหรับมือใหม่ในการใช้งานหรือไม่เคยผ่านวิดีโอที่สอนวิธีการใช้ Trend Follow ของ GoPro Trader ห้ามเด็ดขาดห้ามใช้ตามเด็ดขาดนะครับ เพราะต้องใช้ตามหลักการหลักคือ Trend Follow นะครับ สวัสดีครับ